ใช่ชาบูอ่ะย่างได้ได้
ไม่ได้แล้วมั้ง
มีน้ำจิ้มซีฟู้ดเปล่าคะ
เฮ้ยได้แล้วเนี่ย กินก่อนมาเที่ยวหลงดิ อันเนี้ยมึงไม่หั่นเหรอ พอเดวิด
เฮียช่วยย่างหน่อยมันไหม้แล้วอ่ะ
พอ มันยังไม่ทำอะไรนี่ก็มึงจะลงจะย่างยังไงเลยจะพลิกอยู่เนี่ย
ไม่ให้ช่วยพลิกหน่อย
อีมาแบ่งเจ๊ไปเจ๊เทเยอะ ไม่เอากูไม่เอาแจ่วไงกูเอาซีฟู้ด เอากูไม่เอาแจ่ว
เนี่ย
พี่เดคนจะเข้า
อร่อยค่ะ
อืม
พี่เดไม่ทานเลยครับพี่เด
ก็สี่บอกว่าร้านไหนอร่อยให้กูถ่ายวิดีโอไว้ผมก็ถ่ายเก็บหมดเลย
พี่เดไม่ทานเหรอคะ
ทานครับ
มีโอหลงเป๊ปซี่ชาเขียว
ระวังอร่อย
ไอ้บอกคือจานแกงอีกเหรอ
เอาโตไปเลย
ถ้าทานไหม.